พันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ย้ำอีกทีนะครับ เป็นข้อมูลวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ผมมาที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต เพื่อมาไขข้อข้องใจว่า เฮ้ย ที่มันมีประกาศอะไรออกมาเนี่ย มาภูเก็ตแล้วมีการกักตัว สิบสี่ วัน มันเป็นยังไง เมื่อกี้ผมเข้าไปฟังนะครับ ฟังนะครับ ผมเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศ ชั้นล่างหรือเรียกว่าขาเข้าหน้าประตูสาม มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เป็นผู้หญิงสองท่าน ผมเข้าไปถามเขา ก่อนอื่นครับ ผมขอกราบขออภัยท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เอ่อ วิดีโอนี้ไม่ได้มีเจตนามาบิดเบือนหรืออะไร ผมเป็นเพียงวิดีโอที่ต้องการหาความชัดเจนนะครับ ก็เลยมาถามเขานะครับ หากมีข้อผิดพลาดในสิ่งที่ผมพูดไป ขอย้ำครับ ไม่มีเจตนาทำให้เกิดการสับสนหรือบิดเบือน เป็นข้อมูลที่ผมมาฟังแล้วก็มาถ่ายทอด หากต้องการเผยแพร่ข้อมูลที่มันชัดเจน สามารถติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาหรือโทรมาหาผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หก คุณกบภูเขาไฟนะครับ ผมขอย้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็น เป็นการมาสอบถามจริง ไม่ได้มีเจตนาสร้างความบิดเบือนหรือความเข้าใจผิดนะครับ หากมันเป็นเรื่องราวที่ต้องผิดพลาดอะไรต้องกราบขออภัยก่อนนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมเข้าไปที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศชั้นหนึ่ง ตรงหน้าประตูสามขาเข้า เจอเจ้าหน้าที่ผู้หญิงสองคน ผมถามว่าถ้าเดินทางมาจังหวัดภูเก็ต เขามีมาตรการการกักตัวยังไง ฟังนะครับ ไม่มีการกักตัวที่สนามบินใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการกักตัวใดๆที่สนามบินทั้งสิ้นนะครับ ขั้นตอนการเดินทางคือพอลงเครื่องมาปุ๊บคุณก็เข้ามาในตัวอาคาร จะมีไทยชนะ หนึ่ง คุณต้องโหลดไทยชนะ อ่า สอง คุณต้องไปคีย์ข้อมูลใน โกภูเก็ต ดอท คอม พอคุณคีย์ข้อมูลใน โกภูเก็ต ดอท คอม เสร็จปุ๊บ สาม คุณก็มีแอปไทยชนะ ประเมินความเสี่ยงตัวเอง จะมีเจ้าหน้าที่ขอดู ดูเสร็จทั้งหมดก็ไปไหนก็ไปครับ หมดหน้าที่ของสนามบิน ย้ำนะครับ เขาพูดมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของเขาแล้วนอกอาคารสนามบินเขาไม่เกี่ยวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการว่าคุณจะโดนโดนกักตัว สิบสี่ วันไปกักตรงไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างนั้นไม่มีนะครับ เข้ามาลงเครื่องปุ๊บ เดินเข้ามานะครับ หนึ่ง คุณเช็คอินไทยชนะให้เขา สอง นะครับ คุณโหลดแอปหมอชนะให้เขาดูว่าความเสี่ยงคุณประมาณไหน สาม คุณไปที่ โกภูเก็ต ดอท คอม คีย์ข้อมูลให้เขา เขาจะดูทั้งหมดนี้ ก็เชิญคุณเดินทางตามสะดวก ในกรณีกลับกันเมื่อคุณกลับมาเขาก็ไม่ได้สนใจ ไอ้คุณจะมายังไงไม่รู้ แต่เมื่อคุณมาถึงสนามบิน หนึ่ง คุณก็ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์สายการบิน สอง คุณก็เช็คอินไทยชนะ อ่าสามคุณก็เอาแอป หมอชนะให้เขาดู แล้วก็นิมนต์ขึ้นเครื่องไปกลับบ้านคุณไปก็คือคงไปกรุงเทพ นะครับ แต่ในกรณีที่มาจากพื้นที่เสี่ยงห้าจังหวัดนะครับ พื้นที่เสี่ยงห้าจังหวัด คือ สมุทรสาครชลบุรี ระยอง จันทบุรีตราด และก็กรุงเทพห้าเขต สีแดง บางพลัด หนองแขม บางแคภาษีเจริญอะไรขออภัยนะ อันนี้จำไม่ได้ คุณก็ต้องมีใบตรวจโควิด มีใบรับรองการเดินทาง แล้วก็มาหนึ่งยื่นใบตรวจโควิดใบรับรองการเดินทางสองนะครับก็เช็คอินไทยชนะสามโชว์หมอชนะสี่ไป โกภูเก็ต ดอท คอม นะครับแล้วคุณก็ผ่านด่านมา ก็เดินตามปกติออกมาใครจะรับไปไหนก็ไป รับไปไหนก็ไป ขากลับเหมือนกันเขาไม่สนใจหรอกว่าไอ้ถ้าจัดชัยในเมืองเขาทำอะไรไม่รู้ คุณมาถึงสนามบิน ก็เช็คอินสายการบินปกติ นะครับ เช็คอินไทยชนะ โชว์หมอชนะ แล้วก็นิมนต์กลับกรุงเทพไปได้เลย นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ผมมาหาข้อมูลนะครับ ผิดถูก อย่าว่าผมนะครับ ไม่มีเจตนาบิดเบือนต้องขออภัยนะครับเผื่อเดี๋ยวไปมีผลทางกฎหมายอะไร ผมไม่ได้มาบิดเบือนอะไรนี่ผมไปถามเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของที่ทำงานอยู่ใน อาคารผู้โดยสารภายในประเทศชั้นล่างหน้าประตูสามไม่มีถึงสองท่าน นะครับ ถ้าหากผิดพลาดมันจะผิดตรงนั้นนะครับบอกผมมาอย่างนี้จริงๆ สรุปว่าไม่มีการกักตัวใดๆที่สนามบินนะครับ สิบสี่ วันไม่มีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอ้ลืม กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะ กดระฆังแล้วก็แชร์ไปด้วย ข้อมูลอย่างนี้มันสับสนมากนะตอนนี้ มีคำถามก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวมาตอบให้ สวัสดีครับ